สงสัยใช่ไหมว่าทำไม Hollywood Smile ไม่มีเกียรติบัตรหมอติดข้างฝาเลย อยากรู้ใช่ไหมว่าหมอแต่ละท่านจบอะไรกันมาบ้าง ไปตามกันดูเองเลยค่ะ
สวัสดีครับหมอโอนะครับทันตแพทย์ธนกรทิมขำนะครับ
หมอแนตตี้นะคะ ทันตแพทย์หญิงธัญรัตน์สุวรรณชูชิตค่ะ
ทันตแพทย์วีรวัฒน์คุณกรสวัสดิ์หรือว่าหมอบีนะครับ
หมอเบลนะคะทันตแพทย์หญิงชัตพรเดชดำรงวุฒิค่ะ
จบปริญญาตรีทันตแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหิดลก็จบปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในหลักสูตรทันตกรรมเพื่อความสวยงามและทันตกรรมรากเทียมก็ได้ทำการรักษาวีเนียร์และรากเทียมมามากกว่า หก ปีแล้วครับ
จบระดับปริญญาตรีมาจากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ไปเรียนต่อ postgrad ทันตกรรมบูรณะนะคะ ที่มเชียงใหม่ ก็ได้มีโอกาสไปรับการอบรมในการทำบูรณะหลาย ๆ อย่างทั้งฟันหน้าฟันหลังนะคะ เรียนเกี่ยวกับ aesthetic เพิ่มเติม
จบปตรีมาจากทันตแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ปริญญาโทจากทันตแพทย์จุฬาในหลักสูตรทันตกรรมเพื่อความสวยงามและรากเทียมนะครับ ก็มีประสบการณ์ทำงานทางด้านรากเทียมและความสวยงามมาอยู่ประมาณกว่า เจ็ด ปีครับ
จบทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในหลักสูตรทันตกรรมบูรณะงานหลักๆที่ทำนะคะ ก็จะเป็นวีเนียร์รวมถึงชิ้นงานบูรณะอื่นๆ ก็ได้ไปแข่งขันที่ประเทศเยอรมันค่ะ ในการแข่งเคสทันตกรรมสวยงามค่ะ ซึ่งได้ที่หนึ่งมานะคะ